สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาหาป้าขำนะคะ มาตามเลขฟันธงนะคะงวดที่ผ่านมานี่เลขฟันธงป้าขำหางเดียวหนึ่งซี่ตรงๆนะคะ แต่กระจุยกระจายนะคะหนึ่งสี่ล่างตรงๆนะคะ จะมาถามว่าป้าขำได้หลายปันใดงวดนี้ป้าขำได้ยินข่าวว่าป้าขำว่าเขาให้มาแล้วนะคะหางเดียวคือเก่าจะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ ป้าขำป้าขำไปใส่มาหนูมาหาป้าขำสองรอบแล้วดิเนี่ย
โอ้ยก็ไป
ไปอยุไสมา
ไปอั่นเสียหญ้ามัน
เอา ก็มีเวลาเสียหยามันบ่ได้ส่งน้ำบ่
ก็ มันก็ไป
เกาอีหยังยองยองแงกแงกปะเนี่ยเอา
อ๋อ <laughs> มื้อเช้านี่ก็ไปวัด
มันนั่นฉีดยามันอยู่บ่
ไปวัดแล้วก็เลยอั่นมาเสียหญ้ามันซอยหมู่เขาเจ้าเอิ้นไปเสียหญ้ามันก็เลยไปซั่นเด้
อ๋อ บอกค่ะ
อืม ไป
หาไม่ลีก็ได้หลายบันไดเงินเลขนะเอาเลขฟันธงลูกเอามาให้หางเดียวอันเนี่ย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 เอาให้เอฟ
ตาม โอ้ย
ซี เบิ่งก่อนเนี่ยที่ว่าฝันว่ารถส้นกันแมันบ่นี่
อืม
ที่ศูนย์ห้าแปดกับเลขมอไซค์ห้าโตเดียวแล้วเลขฟันธงลูกไส้เอามาให้หนึ่งสี่นี่เอางวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้านี่เอาประคำได้หลายปันไดเอาหนูถามนะ
โอ้ย ได้ลอตเตอรี่ใบเดียว
อืม
<laughs> มันลืมแหมลืมค่ะคือยังหยังนี่ดิ้งว่าโอ้ย
ผู้เขามาให้เขาบ่จมติ
เขาก็ว่ายุ่นล่ะบอกแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อเอา มันก็ไปหันไปหนีเนาะคนเฮา
อืม อยากน้ำไห้น้ำผู้ติ
มันก็ อืมไปให้ไปกู้ไปซั่น
หนูเคยได้ยินคือได้ยินข่าวว่าไปกู้มันติ
ไปกู้มัน
อืม
บัดนี้ หมู่ก็โทรเอิ้นอยู่ ไป
ไปน้ำเขาออดหลอด
อืม
เลื่อมเลขเลย
บัดนี้มันมันมันก็คือว่าล่ะเนาะเฮาก็บ่ได้อืมอืมปานใด
อืม
มันผิดเวียกไปแล้วมันก็เพิ่นไปแม่นบ่
มันเลยลืม
อืม
คันแม่นบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเลยบ่ได้แม่นบ่
สิว่าจั่งใด อืม
เพราะว่ามื้อนั้นหนูมาหาป้าคำ
อืม
ป้าคำมาซื้อลอตเตอรี่แล้วปันกันก็คู่ลำผู้ละใบหนูว่าคันได้หลายหนูขอปันนำป้าคำว่าปันบ่ได้มันได้ผู้ละใบปันกันแล้วว่าซั่น
ได้ผู้ละใบเดียวเนาะ
คันมันบ่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็สิบ่ได้ตัวนี้ สรุปแล้วได้แต่ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่ใบเดียว
บ่ได้เอกชนเลย
ก็ยังว่าอืม
อื
บ่บ่ได้ซื้อ
มเป็นตาเสียดายแท้พี่น้อง
อืม โอ
อ้าวสรุปเด้อ
้ยเนาะอืม
นนทิยามานี่จุดประสงค์หนึ่งอยากมาถาม เลขนั่นล่ะว่ามาไปสอง เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะทางสองเฮานี่ก็มีคนดีมีน้ำใจเพิ่นก็อยู่ประเทศนอกก็มีประเทศไทยก็มีเพิ่นโอนมาให้ป้าขำนะคะ
อืม
คุณชวีวันหนึ่งพันบาทนะคะ ป้าแสงหกร้อยบาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
สาธุหมดรุ่นถือหลายๆเด
เอาบ่เห็นเงินปานใดเด้อ้
อพี่น้องเอ้ย
ฟังแน่พี่น้องเพิ่นว่างวดงวดรุ่น
อืม งวดสิมานี่ละให้ได้หลายๆได้เป็นล้านล้านเด้อ
งวดนี้งวดวันที่สามสิบธันวาเด้สิให้เป็นร้อยร้อยล้านโตใดจังสิได้ร้อยล้านบัดนี้เอา
อืม อืม
ได้มาแล้วบ่
ได้มาแล้วเขาสิว่าบ่ล่ะฮะ เขาสิบอกว่านี่
เขาเขาสิว่าหยัง
เอาจักแล้วห้าเขาว่า ไง
ให้มาแล้วมาบอกข่อยนี่ติมาบอก
อืม
เอฟ ซี นี่ติ
อืม <laughs> เขาสิว่าบ่ล่ะ
อ๋อเขาสิว่าอยู่บ่กับแบ่งกันตัวเนาะ
อืมได้มาแล้วเด้
ทั้งช่วงโควิดหากินยากลำบากลำบนนี่แม่โอเออกับบ่มีเอฟซีก็ได้
อืม เขาก็ว่าเขาฝันได้แล้วเนาะ อืม เขาบอกมาอยู่มันเป็นตัวนั่นอีหยังหนอ
อืม เขาว่าดอก
เป็นตาบอกบ่ล่ะเป็นตาบอกเขาเจ้าบ่ล่ะ
บอกเป็นยังสิบ่เป็นตาบอกคันเขาว่ามาว่านนทิยาพี่น่ะ
เขาเจ้าสิว่าติติ
บ่ให้ว่าประคำดอกว่านนทิยานี่
อืม อืม
ได้มาแล้วแม่นบ่
อืมแม่น
หางเดียวคือเก่าบ่ประคำ
กัดสีหางเดียวนี่ละ
โอ้ยยับยับยับพี่น้องหางเดียวมาแล้วเฮ็ดยกยกยิกยิกเพิ่นสิให้หรือบ่ให้อ่ะ
อืม เบิ่งกัน คัน มันเขา
เขาให้ประคำมาแต่มื้อใด
บอกมาอยู่ดิใช่หรอฮะ อยู่ใส่เนาะ
เพิ่นกำลังจกอยู่พี่น้องใจเย็นๆเด้อ
อืม ไม่ มันเป็นตาบอกบ่ล่ะฮะเป็นตาบอกบ่ล่ะฮะ
เป็นตะบอกโพดบ่ต้องแพง เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ค่าน้ำซ่ากาแฟกับข้าวค่าน้ำค่าไฟเพิ่นก็ซอยอยู่เอามาเอามา
เอออืม
งวดสุดท้ายของปีหกห้าแล้วนี่เอามามามา
อืม
เอามาเบิ่งน้ำแนวไว้จะมันเสียงเนาะ
เออหามันถือใส่ปีใหม่เนาะ
เออเออเอามาเอามา
แม่นอีหลีเด้อเนาะโอ้ดีดีดี
เอามาเอามาเอามา
อืม มันเป็นตาบ่ฮะ เบิ่งกันน่ะ
โว้ยมันเป็นจังซี่ว่าเป็นตาหางเดียวคือเก่า
อืม
เขาเจ้าคือบ่เขียนวันที่
อืม อืมบ่ทันได้เขียนวันที่แล้ว
เพิ่นว่าวันที่สามสิบเดือนบ่
อืม
เพิ่นให้มื้อใดนี่
เพิ่นก็ให้ เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เนาะ
อืม
ฝันมือเลขออกเลยมือเลขออกแล้วยามมื้อคืน
บ่
เออเพิ่นฝัน
อ
เพิ่นฝัน
ืมเพิ่นฟังเด้อพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากเว้าเรื่องเลขฟันธงเพิ่นใดเพิ่นย้านมันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ประคำเพิ่นบ่ให้เว้าหลาย
อืม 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 เพิ่นย้านมันดัง
ย้านดังย้านซื้อบ่ได้
อืม เห็นบ่เลขสิบสี่นี่
ขนาดงวดวังหันเนาะ
อืม
งวดวังหันเนี่ย
ผู้นั้นก็ว่าเต็มแล้ว
ขนาดยอมยอมเว้าเนาะยังยังดังนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ผู้นี้ก็ว่าเต็มแล้วนี่แหละ อืม
อืม งวดนี้ตัวนี้ว่าติ
คันบอกไว้หลายก็จังซี่ล่ะ
นี่ว่าตัวนี้ติ
อืม
เอาเพิ่นบ่เว้าเพิ่นให้เบิ่งพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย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 
อืม อืม
เลขฟันธง
เพิ่นว่า ได้แล้วเลขก้นฝัน
นนทิยาเขียนวันที่ให้
ได้แล้วว่าซั่นโอ้บอกว่าเอ้า
นะคะเพิ่นบ่อยากเว้าหลายอย่ามันอ่านเดี๋ยวนนทิยาจะลอกเป็นลายมือนนทิยาแล้วสิลงสมุดให้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอนะคะนะคะเลขฟันธงประคำเว้าค่อยๆเพิ่นบ่ให้เว้าแห้งนะคะ
อืม อืมเปิดเปิดน้ำไว้เนาะ
อืมเอา
โอ้ยหอดเงินถือหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อันสิให้สิให้เอาหลายๆให้เอาไปล้านเอาตัวนี้แล้วมันบ่
แม่น
อืมไม่ว่าเป็นตับมันแท้
มันสิเบิ่งอันก้อนซะละติ
เนาะว่าเป็นตับมันแท้ ไว้เลขหัวตาออกลอตเตอรี่ก็
เลขหางเดียวหนึ่งเนาะอืม
แค่เลขหางเดียวเลขหัวตาออกลอตเตอรี่
อืม อืม
มาขายแล้วล่ะ หาซื้อไว้ก่อนแล้วเนาะก็สิฟ้าวมานี่ย่านมันหาซื้อบ่ได้
อืม
อืมอ้าวพี่น้อง
อืม
นะคะ
นั่นละ
เลขมาแล้วเด้อนะคะเลขมีที่มาเลขฟันธงหางเดียวห้าเก้านะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะปากคำเพิ่นก็บ่อยากให้เพิ่นใดเพิ่นยันผู้
ใส่ปีใหม่
ลูกเพิ่นเว้าให้นะคะเพิ่นก็จกยุ่งยุ่งยิกยิกสรุปแล้วเพิ่นก็ใจอ่อนนำ เอฟ ซี นะคะเหลือตน เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้นะคะ นะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปัน อ่านำใจมาให้ป้าขำที่ไว้วางใจกับทางช่องของนนทิยานะคะนะคะ หาเก้าหางเดียวนะคะเลขฟันธง ค่ะ
โอ้ยนี่แหละ
ป้าขำสิได้ลอตเตอรี่ไปหรอไง
อืม ข้อยบ่ทันได้ซื้ออยู่
บ้านซื้อจากใบเป็นบ่
อืม
เอาบัดห้าป้าขำไปซื้อคันพ่อเอามาเพื่อหนูนำเลยเด้อ
เออหัวแต่อัน
เอาเอาเอามาปันกันก็ได้เด้อป้าขำ
หัวแต่สิอั่นเพิ่นก็หัวแต่สิบอกเนาะ
ก็เอาเอาไว้มันสิลืมเอายัดไว้
อืม อันก็ว่าอันก็เว้ากันนี่ล่ะ
บ่คันคันเห็นหลายใบเอามาปันหนูนำเด้อ
อืม
เพราะว่ามันมันเลขหัวตะออกมันสิมีได้อมื้อนี้หัวตะวันที่สิบ
อืม
สิบเก้าบ่
แต่เก่าคันคันเลขออกเพิ่นฝันได้โลดเดะ อืม
อืมสิบเก้า
เพิ่นฝันได้โลด
ป้าขำฝันอีหยังบ่งวดนี้ฝันไป
มันก็แม่นอยู่นะ เอาฝันเมื่อคืนนี่ฝันดีดีบัดลุกขึ้นมาฝันเอ้า กูคือฝันจั่งซี้เมื่อคืนนี่
ฝันวางใดเมื่อคืนเนี่ยเอาเว้าฟังแหน่
ตั้งแต่อั่น พอคือ ฝันนี่แค่ว่า คือจั่งพ่อใหญ่คูณมาอีกนี่ล่ะบอกเพิ่นแล้ว
อื
ว่าอั่น
มพอปูเฮานี่
อืม
แต่เข้าขันฝันเห็นปูมาหาประคำยังไงประคำถือเลขบ่ค่ะ
อืม
อื
แม่นคือมื้อนั้นล่ะ
ม โอ้งวดว่าหันเพิ่นก็มาหาที่ว่าประคำว่าคนชิงลูก
แม่น เออ
เออเลยถือ
เมื่อคืนเพิ่นย่างมา
งวดนี้เพิ่นมาอีกแล้ว
มาอั่นเลาสิย่างอ้อมมาเดะมื้อคืนนี่นี่ล่ะฝัน
อื ม
อันได้ยินแต่เสียง <coughs> พะนะ บ่เอ้ย มื้อเช้าก็ไปวัดก็ก็อั่น บอกอยู่บอกอีพ่ออยู่
อื ม
งวดนี้ให้ถูกอีกเด้อพ่อเอ้ย
อืมซื้อจังไดก็ถือเพิ่นบ่คันคันพอพอปูมาหานี่
อืม อืม อืมอืม
อื
อันพ่อปู่ว่า
ม ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ถูกอีกเด้อพ่อเอ้ยว่าซั่นดอก
ป้าคำเพิ่นว่าปูหรือพอของเพิ่นน่ะนะคะ ปูพูนมาหานี่ มายามใดถือเลขยามนั้น นะเพิ่นคิดว่าเลขเพิ่นก็เลขป้าคำในใจมีส่ำนี้เห็นบ่ค่ะ
แม่น
บ่บ่ทันมีตัวอื่นแม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม
นี่ล่ะอืม คันมีมาเพิ่นแฮ่ง คันมีเลขมานี่เพิ่นสิเพิ่นสิมาโลดเดะ
อืม
สิมานำผู้อื่นอันเลขก็ได้
มาน้ำไผก็สร้าง
เออมานำไผก็สร้างว่าถ้าถือกัน
คือขันเห็นฝันว่าแต่ฝันเห็นเพิ่นนี่ถือโลดเลข
อืมแม่น
อืมฟังเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเพิ่นแล้วมื้อนั้นจุดธูปบอกเพิ่นอยู่
อืม
โอ้ยได้แล้วเด้อพ่อเอ้ยได้แล้วก็ได้บอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะบ่ต้องห่วงต้องใยดอกเพิ่นสิห่วงแหม
อื
เพราะว่าเฮ็ดนำเพิ่นนี่จั่งสิมาตลอดเลย
ม จ้า
อืม
อันถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใกล้ๆมือประคำเปลี่ยนแปลงตัวใดบอกหนูในเด้อหรือหนูสิมาถามอีกเด้อค่ะเพราะว่ามื้อนี้มันก็เพิ่งวันที่สิบเก้าเนาะ
เอออืมๆๆแม่น อืม แม่น
เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวใดหนูจะมาถามอีกสรุปว่าเพิ่นให้มาก่อนนี่ตัวนี้แมันบ่ค่ะ
ห่ามัน ห่ามันนั่น แม่น แม่น
นะคะฟันธงตัวนี้นะคะเด้อนะคะห้าเก้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาซื้อกับกันบนกันล่างกลับน้ำได้อพี่น้อง เอฟ ซี นนทิยาจะบ่เขียนหลายประคำมันก็บ่อยากเว้าหลายนะคะ เพิ่นก็แบ่งปันนะคะเพิ่นก็ทั้งอยากเว้าทั้งอยากบอกทั้งบ่อยากบอกก็ย่านผู้เขาเจ้าให้มาย่านเขาเจ้าตีย่านเขาเจ้าว่านะคะนะคะ เอฟ ซี เฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจประคำเพิ่นก็มีน้ำใจคือเก่านะคะนะคะใกล้ๆมือมาเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามอีกว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่นะคะเลขเพิ่นน่าติดตามเพราะว่ามันหางเดียวสำหรับคนทุนหน่อยนะคะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาขอบคุณป้าหลายๆนะคะเด้อที่เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี งวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับป้าขำนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าเอางวดรุ่นเอาหลายๆ
เพิ่นก็ฟ้าวเพิ่นเฮ็ดงาน